วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ดู บรรยากาศการลงของขายของพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดคลองถม อันนี้ที่สิงห์บุรีนะครับ วันนี้เรามาไวไปครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่งลงของขายกัน นะก็เลยให้ดูบรรยากาศ วันนี้เรามาไวไปนิดหนึ่งนะฮะก็เลยให้ดูบรรยากาศนะครับ การลงของขายกันก่อนนะครับ ก็มีบางร้านที่ พร้อมลงขายแล้วนะครับ แต่ท่านไหนที่อยากจะมาเดินซื้อของจริงๆเลยนะครับ ก็นาอาประมาณ เที่ยง เที่ยงเนี่ยกำลังดีเลยครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังลุยลงของกันเลย นะครับเนี่ยเนี่ยแล้วจะได้ของถูกๆเลยนะครับ ได้ของแบบ